คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ แบบมันต้องแบบ
ก็ คนอย่างเธอมัน
ให้มันมีแบบ
น่าได้เป็นเจ้า
ไอ้ตรงนี้ไม่ห่วงแต่ว่า
ของ
ไอ้ตรงเนี้ย
ฮะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ห่วงแต่ว่าไอ้ตรงนี้แบบ คนมันต้องแบบไปให้มันมี
คนอย่างเธอมันน่า
เนาะตัวมันไม่ไปอ่ะเหมือนแบบมันไปแค่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแข็งมันแบบกูคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นแบบ
ก็คนอย่าง
ไม่ใช่ค่อยมาย้ำมันสุดท้ายก็ได้ครูบอกว่า
มันต้อง
ไม่
ฮะ
หมายถึง
คนอย่างเธอมันน่าย้ำมันสุดท้ายเท้าอ่ะ
อันสุดท้ายก็ไม่ย้ำอ่ะมันเท่ากันหมดเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เอาเบาๆก่อนแล้วก็ค่อยไปย้ำมันสุดท้ายอ่ะบาร่า
ก็คนอย่างเธอมันน่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คนอย่างเธอมันน่าได้เป็น
นะ เห็นไหมแค่นี้แบบ ก็คนอย่างเธอมันน่า
ก็คนอย่าง หน้ามันต่างกันไงวะ
ไม่คือ มันต่างนะแบบพี่แบบมันแค่ มันไม่ไปแบบเหมือนที่เคยเหมือนอุ้ยเหมือนที่ครูเขาทำอ่ะ
ทำดิ
ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ แบบ เอ๊ะตรงนี้ไม่แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย ถ้าชี้อ่ะ
คนอย่างเธอมันน่า
ป่ะ รู้สึกป่ะพี่เนท
หัวไม่ไปเหรอ
รู้สึกแบบ ก็คนอย่างเธอมันน่า มันแข็งอ่ะมัน
คนอย่างเธอมันน่า
มันเงี้ย
ต้องไป
มันไปแค่อย่างเงี้ย
มันต้องชี้มันต้องหัวมันต้องหัวไปตามมือด้วยอ่ะ
มันแบบก็คนอย่างเธอมันน่า
นี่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 มาละ ทุกคนอย่างเธอมัน
ทำไมขามันไปไม่เหมือนกันวะ
ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ
ไอ้ตรงนี้ไม่ห่วง
อันนี้ไม่ห่วงหรอกบ้าล่ะ
ไอ้ทำได้อยู่แล้ว
แต่พี่เต้นมันเป็นสไตล์พี่ไง
เออได้โอเค
คนอย่างเธอน่า
เออได้ก็ได้เออ
ได้เป็นเจ้าของ
ไม่จำเป็นต้องเหมือนเราเพราะเขาเป็นนักร้อง
โอเคใช่ sorry อกหักยังได้
You know ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ อกหักยังได้
อกหักยังได้ค่อย
ลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
กวาดมือ
อกหักเอ้ยอกหักยังได้ถอยมาไม่ใช่เหรอ
มันอกหักอันแรกก่อนอกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ
อ๋อไม่ว่า
ตืดตืดตืดเปล่า
พี่ไบร์ทอยากซ้อมคิดถึงดังๆอีกรอบนึงอ่ะ พี่เนท
หืม
อยากซ้อมคิดถึงดังๆอีกรอบนึง
ซ้อมดิซ้อมเลย
เปิดให้หน่อย
ปุ่ม
แต่เพลงมันต้องมี act มี react อ่ะ เป็นให้โอ้ เป็นพี่ไอให้หน่อย
ยังไงนะ
เป็นพี่ไอให้หน่อยแล้วก็ให้พี่ไบร์ทเป็นเหมือนเดิมที่ซ้อมกัน เพราะว่าอยากให้มันแบบมัน make sure อีกรอบนึง
ปุ่มปุ่ม ปุ่มปัง
คนในนี้แหละช่วยๆกันทำมาหากินหน่อย พี่ไบรท์
เอาเราบารมีก็ได้เนี่ยบารมีเนี่ย
มันบารมี
บารมีช่วยเป็นเอ็กซ์ตร้าให้น้องหน่อยแป๊บนึง
ซ้อมอยู่หรือเปล่า ขอรอบนึงได้กิน บ่อยไหม
ไหนเรื่องเพลง
ที่ในทีมไง
ไป ฟาร่าไปเลี้ยงป้าให้หน่อย
คุณค่ะ
เพลงอะไร
ค่ะ
ห่วงจริงๆนะ ฉันคอยเธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป
อย่า
เต็มเลย
นอนนะ เมื่อเช้าจะควรกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล รถถ้าง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ
ฉันเองอยู่ที่นี่ตั้งใจทุกวันนะ เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเขารู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ how คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ต้องเลือกเรื่องเหงาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่เช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน นาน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  นาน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  เอาพี่ร้องเหรอ
เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน ที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกที
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
ถึงแค่ไหน ขอฟัง
ทุกวินาที บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ โอ้
ถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดัง
หน่อยต้องการได้ยิน
บ่อยๆว่าคิดถึงกัน โอ้โห ดังมารร้าย ตายสงสารเอ็กซ์ตร้ามาก เอ็กซ์ตร้าโดนรุมรำ
ใช่ไหม
ได้
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
โอเคนะโอเคไหม
โอเคมั้ง ก็ดี
ถ้าออกจะมาแปดแหลกขนาดนี้
ถ้าเป็นเอ็กต้าคงจะหนุกดีอะ
อะไรนะ
เอ็กซ์ตร้าคงต้องแบบพี่เอิร์ธอะ
โอ้เท้า
ฮะ
โทษโทษโทษฮะ
ด้านนี้ด้านนั้น
โทษ
ปวดหัวตายเลย สลับไปนู่นนี่นั่น
นี่คงต้องเดินแบบเอ้า
แล้วเดินดูฉุดกระชากลากถูไปด้านหนึ่งก็ครับ
มันเป็นเอ็กต้าไม่ใช่แดนเซอร์ใช่ไหม
เอ็กซ์ตร้า
ครับ
ก็โอ้ย เจ็บไหม
ซ้อมไปเลย
แต่ถ้าแค่จะแบบ เอ๊ะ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 ขนาดนี้
ลันล้า ลันล้าอลังเหาะ
แต่ว่าวันนี้ต้องไปเอารองเท้ามาลองลาลาดูไม่งั้น
เดี๋ยวไปชิงชิงก่อน
ไปแล้วกลับถิ่นฐานเราดีกว่า
เหมือนเดิม โอ้ไปกันหมดเลย
เฮ้ย อยู่เฉยอยู่เฉย